เราเจอตัวจริงแล้ว หลังจากที่เราขับรถผ่านในตรงแยกตลาดน้อยเนาะค่ะเพื่อนๆวันนี้ทางช่อง Aomy วาไรตี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดปทุมคงคาตรงถนนทรงวาดในเขตของสำเพ็งเยาวราชนี่นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาเนี่ย เป็นเวลาที่เป็นวันพระพอดีเลย แล้วก็ทางวัดเนี่ยกำลังมีการบูรณะซ่อมแซมเป็นการใหญ่ แต่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูว่าข้างในเนี้ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปเลยค่ะ
กลางย่านสำเพ็งมีวัดที่สำคัญที่มีทั้งความศรัทธาแล้วก็มีปริศนาซ่อนอยู่ วัดนี้นะตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนคร บนถนนทรงวาดตัดกับถนนสำเพ็ง เป็นวัดโบราณที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าใครเป็นผู้สร้าง ในอดีตเคยถูกทิ้งร้างมาก่อน ต่อมาในสมัยของรัชกาลที่ 1 สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถได้ทรงปฏิสังขรณ์ใหม่หมดทั้งอาราม เพื่ออุทิศเป็นพระราชกุศลถวายแด่พระปฐมบรมมหาชนกทองดี แล้วก็ร.1ท่านได้พระราชทานนามใหม่ว่าวัดประทุมคงคา
อยู่ ตรงนี้ไงที่คำเป็นที่มาของคำว่า วัดปทุมคงคาใช่ไหมเขาจะมีดอกบัว เห็นไหมดอกบัวสวยเลย ดอกบัวตรงนี้อยู่ตรงประตูทางเข้านะคะ ดอกบัวตรงนี้ก็คือเป็นที่มาของคำว่าวัดปทุมคงคานะคะ ปทุมเนี่ยแปลว่าดอกบัวเนาะที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า บัวเนี่ยเกิดอยู่ใต้ตมเนาะมีความสกปรกความไม่อะไรเงี้ยแล้วก็แต่พอโผล่พ้นน้ำขึ้นมาเนี่ยก็เป็นแบบสิ่งที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ต้องขึ้นไปไว้ชั้นบนเป็นอะไรบูชาเลยอ่ะ เขาเปรียบบัวเนาะบัวสีเหล่าอะไรเงี้ยอยู่ชั้นบนสุดก็คือ ดีทุกอย่างอะค่ะก็เลยเป็นชื่อวัดเนาะเนี่ยปทุม แล้วจะมีตรงนี้ด้วยนะอันนี้เขาเรียกว่าทวารบาล เป็นเทพเจ้าแบบ เทพเจ้าจีนเนาะ ขวามือคืออุโบสถ แล้วก็ซ้ายมือก็คือพระวิหาร และตรงกลางที่เราเห็นนี่ก็คือที่ประดิษฐานใบเสมาแล้วก็ฝังลูกนิมิตรู้สึกว่าจะมีแห่งเดียวในประเทศไทยด้วยนะที่เป็นรูปร่างลักษณะเป็นปราสาทยอดปรางนี้นะคะ มีที่วัดนี้นะ ที่นี่เขาจะมีตุ๊กตาหินอับเฉาเต็มไปหมดเลย
ด้วยระยะเวลาที่ยาวนาน จนมาถึงสมัยรัชกาลที่ 3 วัดได้ทรุดโทรมอย่างหนัก จึงได้ทำการบูรณะใหญ่อีกครั้ง เราจึงเห็นได้ว่าทั้งอาคารการตกแต่งจะเป็นยุครัชกาลที่ 3 มากมาย แต่ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ก็สิ้นรัชกาลซะก่อน และอุโบสถหลังนี้ที่เราเข้ามานี่นะคะ ก็มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีแล้วนะ เป็นอุโบสถดั้งเดิมเลย แต่ว่าได้รับการบูรณะมาเรื่อยๆ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้มีการปฏิสังขรณ์แล้วก็ เพิ่มเติมต่อเติมขึ้นนะคะ โดยการยกองค์พระพุทธรูปให้สูงขึ้นก็คือองค์พระประธานนี้นะคะ แล้วก็ได้ทรงเครื่องต้นอย่างกษัตริย์ และถือว่าเป็น1ใน3ขององค์พระที่ทรงเครื่องแบบกษัตริย์ที่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะ และเราจะสังเกตเห็นว่าการทรงเครื่องต้นแบบกษัตริย์แบบนี้ องค์พระจะไม่ห่มจีวรนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีพระอัครสาวก ซ้ายขวาเหมือนที่อื่น โดยเฉพาะที่วัดนี้นะคะ แต่ว่าจะมีเทวดา4องค์ ก็คือข้างหน้า2องค์ ข้างหลัง2องค์ แล้วก็เมื่อก่อนพระประธานองค์นี้ไม่มีชื่อเรียกนะคะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่9เนี่ย ท่านก็ได้พระราชทานนามว่าพระพุทธมหาชนก ซึ่งประชาชนทั่วไปที่มากราบไหว้เชื่อว่าองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ
นี่เรามาแล้วก็ตรงนี้เป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์สีชมพูนะ มีที่ไหนเป็นแบบนี้บ้าง กรอบหน้าต่างเป็นสีชมพูเป็นลายดอก โบตันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆแล้วกัน แดดแรงอีกแล้ว ช่องเรามาที่แดดแรงตลอด ด้านหน้า ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือ ที่ไว้ลูกนิมิตกับใบเสมา พระท่านบอกว่าตรงนี้เป็นปราสาทยอดพระปรางนะคะ สวยจังเลยอ่ะ เนาะ นี่ มีตุ๊กตาหินอับเฉาเยอะแยะเลย มีหน้าต่างทั้งหมดเขาเรียกเป็นห้องก็คือ5ห้อง เป็นสีชมพูทั้งหมดเลย ก็จะมีตุ๊กตาอับเฉา ตุ๊กตาอับเฉา ก็จะเป็นพวกนายทหารองครักษ์อะไรเงี้ย ตรงนี้ก็คือจะเป็นแนวแนวฮ่องเต้ หรือว่าขุนนาง พระพุทธรูปที่เราเห็นปางมารวิชัยปาง ต่างๆปางมารวิชัยตรงนี้นะคะก็จะเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ประดิษฐานอยู่รอบๆระเบียงคดมีทั้งหมด127องค์แล้วก็แต่ละองค์เนี่ยก็จะมีชื่อติดไว้ด้านหลังนะคะตรงแผ่นหินอ่อน วันนี้เรามาที่วัดปทุมคงคานะคะ ที่เราเห็นนั่นก็คือ วิหารเนาะเขากำลังบูรณะอยู่เลยนะคะ ยังไม่แล้วเสร็จ นี่คือเจดีย์นะคะเจดีย์นี่จะมีอยู่รอบ วิหารเลย อันนี้คือวิหารนะคะยังเข้าไม่ได้เขากำลังบูรณะอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู ที่อยู่หน้าวิหารทางขึ้น เนี่ยวิหารเขากำลังบูรณะ นั่งร้านเต็มเลย ตรงนี้เขาก็จะมีเจดีย์ เดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆนะ ไปดูอีกที่หนึ่งที่สำคัญเหมือนกันเลยที่นี่ ก็คือแท่นหินประหาร หม่อมไกรสอนนะคะเราเดินออกมาทางด้านหลังวัดเนาะ เขาจะเป็นลานจอดรถนะตรงเนี้ย เป็นลานจอดรถ ด้านหลังก็จะมีเจดีย์ เยอะแยะไปหมดเลย เราตอนนี้เราขออนุญาตในการ ถ่ายไปก่อนละกัน
ศาลาหลังนี้เรียกได้ว่าเป็นตำนานแห่งลานประหาร และเป็นครั้งสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่ 3 เป็นสถานที่สำเร็จโทษกรมหลวงรักรณเรศหรือว่าหม่อมไกรสรซึ่งท่านเป็นพระราชโอรสลำดับที่ 33 ในรัชกาลที่ 1 และเจ้าจอมมารดาน้อยแก้ว ในข้อหาทุจริตต่อหน้าที่ราชการ กบฏแล้วก็ประพฤติองค์ในทางเล่นเพื่อน ท่านถูกประหารเมื่อพ.ศ.
391 ถือว่าเป็นราชวงศ์องค์สุดท้ายที่ถูกประหารด้วยวิธีนี้ โดยการนำตัวกรมหลวงรักดลเรศมาทุบด้วยท่อนจันทร์บนแท่นหินอันนี้นะคะ ที่มีขนาดกว้าง 48 นิ้ว ยาว 60 นิ้ว หนา 12 นิ้ว แล้วก็ห้ามไม่ให้เลือดเนี่ยตกถึงพื้น โดยเชื่อว่าแผ่นดินจะไม่สงบสุข ตามประวัติศาสตร์บอกว่าในบริเวณวัดแห่งนี้เป็นสถานที่ประหารชีวิตแห่งแรกที่เป็นวัดในมหานคร ที่เป็นชนชั้นเจ้านาย ยังมีเรื่องเล่าอีกว่าอดีตวัดแห่งนี้ผีดุมากๆเลย และแท่นหินอันนี้นะคะ มีวิญญาณสิงสถิตอยู่เชื่อกันแบบนั้นนะ ทางวัดจึงได้นำมาตั้งเก็บรักษาไว้ที่ฝั่งตรงข้ามพระอุโบสถอยู่ด้านหลังองค์พระประธาน
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทางช่อง Aomy วาไรตี้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าทางช่อง Aomy วาไรตี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เฮียเป็นเจ้าของทรานส์ฟอร์เมอร์ที่อยู่ตรงแยกตลาดน้อยใช่ไหมคะ
บางคนมันทำคอนเทนต์ ใช่ครับใช่ครับเจ้าของครับผมทำตั้งหลายร้อยตัวส่งต่างประเทศแล้วครับ
อ๋อ เหรอคะ
ส่งอเมริกาเป็นร้อยร้อยตัวเลยครับส่งช้างส่งจตุจักร
อ๋อ ค่ะ
ส่งญี่ปุ่นส่งจีน
โอ้
ส่งฮ่องกงส่งไต้หวัน
แล้วทำที่นี่ที่เดียวเลยเหรอคะ
ผมโรงงานผมอยู่ที่เพชรบูรณ์ครับ
อ๋อ
สระบุรีหินกองครับ
โอเค
ร้านขายอะไหล่เซียงกงใหญ่ที่สุดเลยครับ100 กว่าไร่ครับ
อ๋อ นี่เราเจอตัวจริงแล้ว หลังจากที่เราขับรถผ่านในตรงแยกตลาดน้อยเนาะ
คนนี้ครับ ครับครับ
แล้วเราก็บอกอุ๊ยแล้วใครทำมาตั้งไว้เนี่ย
คนนี้ครับคนนี้
คนนี้นะ คนนี้เราเจอตัวจริงแท้ๆเลยนะ
คนนี้